อ่าเอาละครับวันนี้ วันนี้ก็เย็นๆอีกคันนึงนะครับ Isuzu D-Max V-Cross สองพันสิบห้า ตัวเตี้ยครับผม วันนี้ได้ ชุดยก คอม้าของเราเจ็ดนิ้วนะครับผม อ่านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเย็นนิดนึงครับ แฟนคลับของเราขอจบวันเดียวครับ ก็ ติดตั้งให้ เสร็จวันเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการทดสอบ feeling ขับนี้ ถือว่าดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมอ่ะ นายแบบของเราก็ ไม่พลาดกับการทำงาน ทุกช็อตเลยนะครับ ไม่พลาดไม่พลาดพูด แน่นอน <coughs> เอาแข็งแรง นะนะฮะ เพื่อนๆดูที่ฐานล้อนะครับสำหรับ <coughs> ชุดยกคอมาแต่ละตัว เป็นมุมที่สำคัญที่สุดเพราะว่าการถอดประกอบ ประกบตัวใหม่เข้าไป ใน ตรงเป๊ะเลยนะครับนะ อ่ะ เดินไปรอบๆที่รถเลย อ่ะโอเค นะฮะทั้งล้อซ้ายล้อขวานะครับ นี่เลยตรงนะครับ สัดส่วนของยางนะครับยางคันนี้ได้ยางสองหกห้าเจ็ด เอ่อสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับออฟเซ็ตลบที่ ศูนย์นะครับ ลงตัวเย็นๆวันนี้นะครับอ่ะ ปรับตัวรถไปเลย V-Cross สองพันสิบห้า ตัวเตี้ยนะครับ สูงๆลอยๆนะครับ อืม เรามาเริ่ม เริ่มดูช่วงล่างกันก่อนนะครับเริ่มต้นจากข้างหลังเลย นะครับส่วนข้างหลังนี่เป็นชุดเทิร์นเพลาครับผม แหนบเดิมอยู่ใต้เพลาแล้วก็ยกขึ้นไปบนเพลา งานน็อกดาวน์ถอดประกอบเลย นะครับโช้คยาวไม่พอใช้ตัวต่อเหมือนเดิม นะครับไม่เป็นไร สำหรับเราจัดให้นะครับ นี่เลยครับผม แล้วก็มาดูข้างหน้ากันอีกนิดนึง ด้านฐานหน้าเสื้อเพลานะครับ อ่า นะครับมีตัวต่อเพลาด้วยนะครับ ชุดประกบเทิร์นเพลา นะครับ อ่า เดี๋ยวดูข้างหน้ากันอีกนิดนึง ข้างหน้านี่ครับเป็นชุดคอมานะครับตามนี้เลย คอมานี่จับถอดประกอบไปเลย เราไม่ชัด เดี๋ยวดูมุมด้านบนก่อนนะครับ อ่านี่ครับ สวยงามลงตัวนะครับ ความหนาของคอม้านี่หนา นะฮะ อ่ะนี่ฮะ นี่เลยคอม้า D-Max ลงตัวนะครับเหล็กนี่จะมีความหนาถึงยี่สิบห้ามิลนะครับดัดแล้วก็ขึ้นรูป ขึ้นรูป นะครับ ลงตัวละ feeling ครับดีเยี่ยม จับถอดประกอบได้เลยนะฮะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่เลย แจ่มสวยงามลงตัวครับผม โอเค โช้คยังเป็นโช้คเดิมนะครับ เดี๋ยวดูด้านบนอีกนิดนึง มีชุดต่อสายเบรกด้วยนะครับ มีสายเบรกต่อความยาวเพิ่มให้ อ้าวละ เออคลิปนี้จะยาวนิดนึงเอามาขอบคุณเลยเสร็จแล้วมาเอาขอบคุณครับเลย อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับหน่อย นะ ขอบคุณครับครับ